สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบาทาครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องครับ บ้านฉัน ลูกๆเดินเข้าไปสำรวจ ภายในตลาด จานักดนตรีมาว่ากันเลาะแล้วพี่น้องเลยพุ่น คนๆกับเข้าป่า ป่าหิมพานต์ คือสิได้กินข้าวกินน้ำแล้วกด หม่องจอดรถรถผัดบ่ค่อยอันนี้ปานใดพี่น้อง อ่า เป็นเนินจอดรอเนินไป ทางมันลาดต่ำต่ำแต่ว่าตลาดมันก็ปรับพื้นที่ให้มันได้ระดับอยู่ครับ บริเวณ บรรยากาศครับพี่น้อง ยัง มีกลิ่นอายปูนอยู่
ครับ ไม่ล้าง
เออ เศษปูนพี่น้อง ฝุ่นปูน ฝุ่นปูนแล้วก็แฮงลมช่อยโอ้ ก็บ่เอาน้ำมาฉีด นี่ครับเครื่องดื่มบ้านฉัน หลายอย่างหลายแนวครับ แล้วก็มีเวทีกลางโอ้โต๊ะหลายโต๊ะเลยครับ คันคนเข้ามาในนี้เบิดนี่ฮ้วย จุคนได้เป็นพันเลย จุคนได้เป็นพัน ที่ขาย อาหารเครื่องดื่ม รอบ ทำเป็นรอบๆ พื้นที่นี้จำกัดเสียง เก้าสิบ เดซิเบล โอ้ โอ้ เวทีมีแคทวอล์กพร้อมมื้อนี้มา ถูกใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งแท้ล่ะครับ บ่ายสามครับเดี๋ยวทีมงานอาจารย์ดนตรีเป็นสิมา sound check ตอนนี้ห้าโมงครับพี่น้อง ห้าโมงป๋าโกพาทีมงาน มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ อลังการ ยังบ่ทันมีข้อมูลว่า เพิ่นเก็บบัตรบ่หรือจั่งใด ทีมงานก็มาตั้งเครื่องแล้วพี่น้อง ว่ามีวงเล่นก่อนครับ น่าจะเป็นทีม สตริงครับหรือว่าสุรินทร์บ่ครับวงอิหยังไทยสุรินทร์หรือหยังผมก็บ่มั่นใจเห็นเพิ่นโพสต์ ครับแต่ว่าสาวน้อยเราขึ้นสี่ทุ่มครับ สี่ทุ่มถึงตีสอง หาข้อมูลกับไผน้อบัดนี้เนาะ เมื่อกี้คน เพิ่นบอกให้จอดรถไปไสบุ สอบถามหน่อยครับ
ครับผม
ไอ้ เพิ่นจำหน่ายบัตรหรือว่าแนวใด
บ่รู้คือกันครับ
อ๋อ
อันนี้บ่รู้คือกันครับ
ข้อมูลนี่สิได้กับผู้ใดน้อเพิ่นจำหน่ายบัตรหรือว่าเพิ่น
ลองถามน้องเขาเบิ่งนะครับเสื้อแดง
เสื้อแดงบ่ ห้องควบคุม ห้องควบคุม
เอาไป ไหนมาสอนเก่งหัน นี่ไอ้ไปละบอกแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะมีข้อมูลอยากได้ข้อมูลแหน่พอให้
ผมเอ่อ
ข้อมูลได้บ่ว่าเพิ่นจำหน่ายบัตรหรือว่าแนวใด
วันนี้วันนี้มีสองวงครับขึ้นสองบนขึ้นสองวงเลย
อื
แบบบัตรร้อยห้าสิบบาท
ม อ๋อบัตรร้อยห้า
บัตรร้อยห้าสิบบาทก็คือได้ดูทั้งอ่าของสาวน้อยเห็นบ่ครับของลำเพลินโชว์กับของบิ๊กสุรินทร์ครับ
ครับ ครับ โอ
ทั้ง้อีสานใต้กับทั้งอีสาน <laughs> คุ้มมือเนี่ยมามือเดียวคุ้มเลยครับบัตรแค่ร้อยห้าสิบบาทครับ
<laughs> ครับผม โอ้ โอ้บัตรบัตรร้อยห้าสิบ
ครับ เครื่องดื่มราคาปกติบ่มีชาร์จ
เครื่องดื่มราคาปกติบ่มีชาร์จ
ไม่มีไม่มีชาร์จ
อ๋อราคาเหมือนขายทั่วไป
ครับ ที่นั่งรับได้พุ่นละเจ็ดแปดพันพุ่นละครับ
ไม่ อ๋อที่โถ
ครับ โต๊ะเสริมมีจะมีโต๊ะเสริมมาอีกครับ
สุดยอด อื
มีโต๊ะเสริมมาอีกที่จอดรถฟรีครับ
มอืม
ห้องน้ำเพียบ
อ๋อครับผม เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็อยากได้ข้อมูลเนาะว่าเออเป็นเป็นงานฟรีล่ะมาซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มนั่ง
อืมครับ บัตรบัตรร้อยห้าสิบบาทนี้
บัตรร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ
บัตรห้าสิบบาท น้ำกินเพียบครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เนี่ยอะไรเนี่ยมันเป็น
กระจ่างแล้วพี่น้อง <laughs> ได้ข้อมูลแล้วบัดนี้ ได้ข้อมูลแล้วโอ้ชัดเจนพี่น้อง ชัดเจนแม่ลานจอดรถก็มันปรับระดับให้ดีๆแหน่คือทางในก็คือสิสุดยอด เดี๋ยวป๋าโก้รายงานแล้วเดี๋ยวสิไปหาหม้องจอดรถใหม่สถานการณ์สถานที่จอดรถ มันเป็นค่อยๆไหมพี่น้องไหมเออทางบ่เรียบไหม ตอนนี้บ่ทันได้ดับเครื่องรถอยู่ มาอัปเดตสถานการณ์ให้ เอฟ ซี ป๋าโก้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะได้รับทราบข้อมูลกันแล้วครับผมที่ เป็นตลาดเนาะตลาดบ้านฉันครับ ตามข้อมูลก็คืออาหารเครื่องดื่มไม่มีชาร์จครับ แต่ว่าบัตรเข้างานร้อยห้าสิบบาท เอาตามนั้นพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามละสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเด้อที่ชมคลิปให้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ